สวัสดีทุกๆคนเลยนะครับ โย่โย่โย่ วันนี้เราก็ยังอยู่กับ เจ้า RR RR กันอยู่นะฮะ ไปสนุกกันอีกวันหนึ่งดีกว่า <laughs> โอ้ยวันนี้ วันนี้มีกิจกรรม มันๆนะ <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ซิ่งไม่ใช่อะไรหรอกซิ่งก็มีนั่นแหละแต่ว่า อ่า เดี๋ยว วันนี้จะพาไป จะพาเจ้า RR RR ไปทำอะไรเดี๋ยวรอติดตามกันดูอีกทีดีกว่า นะ แปดสิบแล้ว แปดสิบหมายถึงองศา นะ quick shifter เขาใช้ง่ายจริงๆเลยนะ แม่ประทับใจประทับใจ ไม่มีติดไม่มีขัดไม่มีงัดไม่มี อย่างเดียวที่น่าจะมีก็คืออะไรนะ มันนุ่ม มันนุ่มเกินไป <laughs> แต่ก็ดีมันก็ดีแล้วฮะ มันมีบางโอกาสที่เท้าเราก็แบบไปสะกิดได้อะไรอย่างเงี้ยนะ ไปสะกิดได้ เห็นไหมพอคือถ้าเกิดน้ำมันเยอะตรงนี้ก็จะไม่ขึ้นฮะจะไม่ขึ้นแต่พอเอ่อน้ำมันใกล้จะหมดเหลืออีก หนึ่งจุดห้า ลิตรวิ่งได้อีกยี่สิบสองโลตรงนี้ขึ้นมา มันเป็นอะไรที่แบบว่า คูลแล้วก็ชิคมากเลยนะ <laughs> สำหรับคนขี่รถอะนะมันก็เป็นสิ่งจำเป็นเลยล่ะเพราะว่า มันก็ไม่ต้องมานั่งเดาอยู่ไงว่า เออ น้ำมันจะหมดป่ะวะ <laughs> วิ่งหนีไกลแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ย นะฮะ แล้วก็ กระจกกระจก คือ มิติของมันชัดมากนะ ไกลยังวะ สะดุ้งสะดุ้ง แผงคอดูเรียบๆฮะ แต่ว่า รถขี่ดีดีอ่ะชอบ <laughs> ไปไปได้ ถ้ามีโอกาสได้ไปลองในสนามก็จะดีมากๆเลยนะ เพราะว่า ตอนนี้อย่างเดียวที่อยากจะรู้แล้วก็คือ ถ้าเปิดในโค้งมันจะเป็นยังไงใช่ไหม หมายถึงว่ามันจะมีสลิป จะมีลื่นจะมีอะไรคือ traction เขาทำงานยังไงอะไรอย่างเงี้ย คือในทางตรงอ่ะถ้าเกิดเราปรับโช้คไว้นุ่มเกินเงี้ย มันก็มีบ้างที่มันจะออกอ่ะท้ายมันก็ออกได้ด้วยบ้างนะได้บ้างนิดหน่อย แต่ก็ ถ้าเกิดเราปรับไว้แข็งสุดเงี้ยอย่างอย่างที่ทำอยู่ตอนนี้นะก็ มันก็จะ มันก็โอเคอ่ะของเท่าเท่าที่ผมลองเปิดดูมันก็ยังไม่มีออกนะยังไม่มีออกท้าย ออกซ้ายออกขวาอะไรอย่างนี้ แต่หลังจากที่ไปปรับไอ้เขาเรียกว่าอะไรนะ น่าจะเป็นการสะบัดฮะ ให้จาก soft มาเป็น medium เนี่ย มันก็เริ่มมีอาการแบบหนักขึ้นหนักขึ้นไม่ไม่ถึงกับไม่ไม่อยากจะเรียกว่ามันหนืดขึ้นนะเพราะว่า ลักษณะมันก็คือแฮนด์มันก็หนักขึ้นเท่านั้นเอง นิดหน่อยนิดหน่อยไม่เยอะ ปกติเขาเรียกว่าอะไรนะตอนที่ขับแบบ manual น่ะมันหนืดเลยอ่ะมันหนืดเลยอยู่แล้วเพราะฉะนั้น ที่มันมีน้ำหนักขึ้นมาอย่างนี้ก็ดีอยู่แล้วก็ช่วยสร้างความมั่นใจนะ เออ เนี่ย quickshift แบบ ตอบสนองโคตรดีอ่ะ ดูขนาดเปิดตอนแถออกอะไรอย่างเงี้ยมันก็ เขาเรียกว่าอะไร มันก็ควบคุมตัวเองได้ดีอ่ะนิ่งอ่ะนิ่งเออ อย่าหาว่าอวยเลยนะคือ ถ้าลองขี่แล้วมันชอบก็คือชอบอ่ะ เข้าใจใช่ป่ะ เออ เฮ้ย ตอนรอบมันได้มันก็ได้อยู่นะ เราหลงไปใช้ เอ็ม หนึ่ง ก็คือเราไปโฟกัสที่โช้คอย่างเดียวป่ะวะ ใช่ป่ะ ไอ้ตรงข้างล่างตัว S นี่คือ System นะระบบเหรอ ก็คือตอนนี้มันเขียนว่า เอ หนึ่ง Track ซึ่ง จากที่ลองขี่ดูนี่มัน ไม่อืดอาดเลยนะ คือแบบตอนแรกที่มันแบบอืดกว่าจะรอรอบเนี่ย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  มันไม่ได้รอรอบเลยนะ เออ เออ เราไปโฟกัสที่โช้คอย่างเดียวไม่ได้ถ้าถ้า เอ็ม หนึ่ง มันคือ manual แล้วโช้คมันโช้คอัพมันดีสุดเงี้ยแต่ว่าเราเครื่องยนต์น่ะมันรวบไปด้วยในโหมดนี้เลยเปล่าวะ <laughs> นี่คืออันนี้โหมดหนึ่งแล้วก็เป็น auto นะ auto หนึ่งก็คือ เอ หนึ่ง แต่ที่สำคัญคือที่มั่นใจได้ว่ามันน่าจะแรงก็คือมันเขียนว่า track ด้วยไง เอาเอาใหม่เอาใหม่ นะเอาใหม่ คือถ้าอย่างนั้นที่ ตาบอส <laughs> ตาขิมเอาไป test มาเนี่ย แล้วมันอืดเนี่ยมันน่าจะเป็นเพราะผมเอง <laughs> เออทำเขาเข้าใจผิดกันหมดเลยว่า ซี บี อาร์ รอรอบเว้ย <laughs> ชูวับชูวับ แหม ทำเพลงซะโบราณเลย เนี่ยเบรกก็ดีฮะเบรกก็ดีเลยล่ะ เป็นไงเล่าเป็นไงเล่า ฟาดมาซะ โอ้โห แล้วกลิ่นทูทีหอมดีจริงๆ อ๋อเมื่อไหร่ อาร์ วัน ผมจะเสร็จเนี่ย <laughs> พี ดี เค นะ พี ดี เค อาร์ วัน เอาไป อัพเวลอยู่อัพเวล ขอแทรกนะครับ ขอแทรกนิดนึง โอ้ยเย่ เฮ้ย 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 <laughs> อ๋อเกียร์สองยังรอรอบอยู่เลย เกียร์สองยังรอรอบอยู่ แต่มันจัดการ พละกำลังได้ดีมากเลยนะ มัน มันก็ไม่ยกไม่อะไรอ่ะคือแบบมันไม่ใช่แบบเออพอแรงมากเปิดมากมันก็ยกเลยอะไรไม่ไม่ใช่อ่ะ แต่พอ engine brake น้อยแล้วต้องต้องบีบเบรกเบรกแรงขึ้นอ่ะ เมื่อย <laughs> เมื่อยนิ้วเมื่อยนิ้ว อ๋อ แรงแรงแรง <sighs> เอ๊ะ นี่ผมเลยปั๊มมาหรือยังเนาะ อ๋อนี่เขาเท็กซ์ เพราะว่าเดี๋ยวเราต้อง เติมน้ำมันก่อนไง โอ้ยเลยปั๊มมาแล้ว ไม่เป็นไรไปดูปั๊มหน้า ซัสโก้เหรอ ก็ได้ <laughs> อ่า ประเทศไทยอากาศดี ดำนิดหน่อยไม่เป็นไรนะ นี่ เปลี่ยนหน้าจอหน่อยดิ จะได้เห็นตัวเลขชัดๆ เปิดมากไม่ได้แล้วเพราะว่า น้ำมันจะหมด <laughs> เดี๋ยว พา Fireblade เอส พี มาเขียนอยู่กลางถนนอายก็แย่เลย <laughs> เราก็ต้องค่อยๆไปนะค่อยๆไป อู้ บริเวณ ขานี่ ก็มีอุณหภูมิอยู่พอสมควรเลยนะ ขี่กลางวันเนี่ย คือวันก่อนใส่กางเกงยีนไง ก็เลยแบบว่าไม่รู้สึกอะไรเลยแต่ว่าวันนี้ ใส่กางเกงวอร์มมาอย่างเงี้ย แล้วใส่ถุงเท้าสั้นมันก็เลยจะร้อนบริเวณข้อเท้าหน่อย เฮ้ยเห็นเกียร์เห็นอุณหภูมิชัดดีมาก โอเค เสียงเพราะมาแต่ไกลเลย M slash เหรอ <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ นี่ แซดพัน แซดพันมาบึ้มบึ้ม เขาบีบแต่ทำไมเนาะ เราผิดป่ะ ไม่น่าไม่น่า เดี๋ยวให้ลูกเจี๊ยบร้องใส่ได้เลย <laughs> ฮึบ ฮึบ อ้าว อ้าวอ้าว คุณถอยรถเก่งมากอะโคตรเซียน <laughs> กระดิกกระดิกกระดิก ชึบ ไปต่อ let's go ป่านนี้รู้กันหมดแล้วสิว่าผมกำลังจะไปไหนเนี่ยใช่ไหม <laughs> อุ้ยโอ้ยยังมีออกบ้างนิดหน่อย โอเคถนนมันลื่นในเรื่องของเรื่อง เอาหน้าเอาหน้า เขตชุมชนต้องขี่ช้าๆดีแล้วดีแล้ว อ่ะถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ ninety-five Rider ของเราหน่อยนะครับ ถ้าใครยังไม่ได้ subscribe ก็กด subscribe และอย่าลืมสั่นกระดิ่งกันด้วยนะจ๊ะ จะได้เจอกันทุกคลิปเลย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ เลี้ยวไหมเลี้ยวไหมอ๋อไม่เลี้ยว